ตามดู ผู้แทน ตามดูผู้แทน รัก และหวงแหน ผู้แทนที่แสนดี ดีใจเมืองไทยวันนี้ดูเข้าทีกว่าที่เป็นมา ผู้แทนได้จากเลือกหาเต็มรัฐสภาท่าทางไว้ใจ รัฐบาล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการตามดูผู้แทนกับผมปฐมพงศ์อัครศรีครับรายการตามดูผู้แทนครับเป็นรายการที่เกาะติดภารกิจของท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสครับผู้ที่อาสาเข้ามารับใช้พี่น้องประชาชนครับรวมถึงการเดินหน้าเพื่อนำเสนอนโยบายภาครัฐสู่พี่น้องคนไทยทั่วประเทศครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมมาที่เขตบึงกลุ่มกรุงเทพมหานครนะครับอยู่กับสสเจ้าของพื้นที่ครับเป็นสสคนหนุ่มไฟแรงครับเป็นคนทำงานครับเป็นสสขวัญใจพี่น้องเขต16กรุงเทพมหานครครับท่านสสพลภูมิวิพัฒน์ภูมิประเทศครับตอนนี้รออยู่แล้วครับ สวัสดีครับท่านสสคร
สวัสดีครั
บสวัสัดีทีมงานทุกท่านด้วยนะครับ
บสวัสดีครับ สบายดีครับพี่
ครับสบายดีครับครับผมแหมทราบว่าภารกิจท่านสสเยอะมากเลยทั้งในพื้นที่ในสภา
ครับผม ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะมีภารกิจอะไรบ้างครับตอนนี้
ครับ ช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมในการลงพื้นที่นะครับวันนี้ก็จะมาเยี่ยมชุมชนคลองกลุ่มนิเวศ
ครับ ครับ
นะครับ ที่จะมาตรวจให้กำลังใจในการทำโครงการสารวัตรคลอง
อ๋อ
นะครับ
ครับ
ที่มาที่ไปก็คือเมื่อปลายปีที่ผ่านมาที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วม
ใช่ฮะ
เราก็มาดูปัญหาว่าปัญหาน้ำท่วมเนี่ยส่วนหนึ่งมันเกิดขึ้นจากสาเหตุที่คูคลองเนี่ยมีผักตบชวาเยอะมีวัชพืชมากมายนะครับ
ครับ ที่อยู่ในคลองเนี่ยนะฮะครับ
ใช่ แล้วหน่วยราชการเองก็ดูแลไม่ทั่วถึง เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยก็มีแนวความคิดครับ
ครับ
บอกว่าอยากจะให้ประชาชนที่มีหมู่บ้านหรือว่ามีบ้านที่ติดริมคลองเนี่ย
ครับ
เป็นผู้ที่ดูแลเอง
อ๋อเหรอฮะ
โดยที่รัฐบาลเนี่ยจะสนับสนุนและให้กำลังใจในการหางบประมาณต่างๆมาให้
ครับ
นะครับ ทางคลองกลุ่มนิเวศเองก็ได้ทำโครงการนี้นะครับ พวกพี่ๆเหล่านี้นะครับเป็นสารวัตรคลองทั้งนั้น
ครับนี่แหละฮะ ผู้นำชุมชนทุกท่านเลย
นะครับ ใช่ครับ
ครับช่วยกันรักษาคูคลองนะฮะคลองสะอาดนะฮะคลองสวยน้ำใส
ครับ ให้คลองสะอาด ใช่ครับปัญหาน้ำท่วมต่างๆก็ไม่เกิดขึ้น
นะฮะ ครับ
ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมก็ไม่เกิดขึ้น
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดปล่อยให้ขยะ เน่าเหม็นในคลองต่างๆก็จะส่งกลิ่นเหม็นนะครับปัญหาสุขภาพคนที่อยู่บ้านริมคลองก็จะตามมาด้วย
ครับ อืม ครับผม
นะครับ
นี่ฮะก็เป็นนโยบายของท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรด้วยนะครับคุณผู้ชมครับก็คลองในกรุงเทพก็จะใสสะอาด
ครับ ใช่ครับ
นะครับก็พี่น้องอยู่ในชุมชนก็นี่แหละฮะก็สะดวกสบาย
ใช่
นะครับน่าสนใจมากวันนี้ก็มาที่นี่ชุมชนอะไรนะครับ
ครับ คลองกลุ่มนิเวศครับ
คลองกลุ่มนิเวศคุณผู้ชมครับตามผมตามท่านสสแล้วก็ผู้นำชุมชนครับเราไปดูคลองสวยน้ำใสที่นี่น่าสนใจมากเอาเดี๋ยวตามไปครับ
ครับ
ผมตามท่านสสพลภูมิลงพื้นที่มาดูคลองสวยน้ำใสครับจุดนี้อยู่ที่ไหนครับสสครับ
ครับ จุดนี้เป็นลำรางนาป่านะครับ
อ๋อ
อยู่ที่หมู่บ้านของคลองกลุ่มนิเวศในพื้นที่เขตบึงกลุ่มครับ
ครับเห็นบอกว่าเป็นชุมชนที่ต้องบอกว่าเข้มแข็งมากเลยนะฮะ
เข้มแข็งครับแล้วก็มีความสามัคคีกัน
เลยครับ
ครับลำรางตัวนี้เนี่ยจะเป็นลำรางที่เชื่อมสู่คลองรหัส แล้วคลองรหัสก็ออกสู่คลองแสนแสบ
อ๋อ เลยครับ
นะครับถ้าเกิดลำรางตัวนี้มีขยะหรือว่ามีผักตบชวาเยอะเมื่อไหร่ก็จะทำให้ปัญหาการไหลของน้ำเนี่ยมีปัญหาทันที
ครับ ครับ
แล้วก็จะเกิดปัญหาน้ำท่วมเกิดขึ้นในหมู่บ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้พี่น้องชาวคลองกลุ่มนิเวศ
อืม ครับ
ได้รับงบประมาณจากรัฐบาลทำโครงการของสารวัตรคูคลอง
ครับ
ก็ได้มาขุดลอกคูคลองแล้วก็ลากผักตบชวาแล้วก็วัชพืชต่างๆออกจากคูคลอง
ครับ
ที่อยู่ในหมู่บ้านของเขา
ครับแหม
นะครับร่วมมือร่วมใจกัน
ร่วมมือร่วมใจร่วมแรงกันน่าสนใจมากเดี๋ยวเราเดินไปทักทายกับประธานชุมชนกับพี่น้องในชุมชนนะครับ
ครับ โอเค ได้ครับ
สวัสดีนะคร
สวัสดีครั
บ ป้าติ่งนะครับแล้วก็พี่น้องในชุมชนนะสสครับ
บสวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ
เห็นบอกว่าคนนี้ผู้นำเข้มแข็งเลยเหรอฮะ
เข้มแข็งมากครับแล้วก็พี่ๆทุกคนนะครับวันนี้ก็
โอ้
มาร่วมทำกิจกรรมร่วมกัน
ครับ
นะครับถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆที่อย่างน้อยก็เป็นการปกป้องไม่ให้บ้านของเรามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องมลภาวะเป็นพิษปัญหาน้ำท่วมนะครับที่จะส่งกลิ่นเหม็นต่างๆให้กับชาวชุมชนคลองกลุ่มนิเวศเขตบึงกลุ่มครับ
ครับ ครับผมเป็นไงฮะชุมชนเรามีประชากรขนาดไหนฮะป้า
ชุมชนนี้ก็ใหญ่มากนะคะ
ครับ
มี9 ซอย
อืม
ประชากรประมาณเท่าไหร่ครับ
เพราะว่าประชากรก็ 2,000 กว่าคน
โอ้โหชุมชนใหญ่นะสสครับที่นี่
ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่
กว่าคนนะคะ
ขนาด L แหละครับ
ขนาด L นะชุมชนเข้มแข็งเลยเห็นบอกว่าร่วมแรงร่วมใจกัน
ครับ
นะฮะทำให้เป็นคลองสวยน้ำใสเหรอครับป้าติ่ง
อันนี้ก็ของสวยน้ำใสก็เกี่ยวจากเมื่อตอนน้ำท่วม
ครับ
นายกก็เข้ามาดูแลเรื่องคลองมาถามทุกจุดว่าหมู่บ้านนี้ น้ำจะท่วมไหม
ครับ
ก็บอกน้ำเริ่มเข้าซอยแล้ว
อ๋อ
น้ำเริ่มเข้าซอยเพราะว่าน้ำเยอะมากเมื่อปีที่แล้วนะ
ครับ อืม ครับ
ก็ทางนายกและทางสสพลภูมิ
ครับ
ก็เป็นเครือข่ายที่มาช่วยในชุมชนเรา
ครับ
แล้วก็วางนโยบายเรื่องคลองขอขุดคลองขอลอกคลอง
ครับ
นายกก็ประสานจากทหารมา
อ๋อ
ขุด
กองทัพบกมา
กองทัพบกมาช่วยที่คูคลองก็ให้คูคลองกว้างเพราะปัญหามากเลยอันนี้ขยะเยอะ
ครับ ครับ เลยฮะ
มากๆเลย
ปัญหาที่ผ่านมาคือขยะเหรอครับป้าติ่ง
ขยะเยอะมาก
อ๋อ
เรื่องขยะเยอะมากทีนี้ทาง
ครับ อืม
ทหารก็มาช่วย
ครับ
แล้วเราก็ขอไปทางสสพลภูมิว่าให้เรือมา
ใช่ครับ อ๋อ
ให้พวกอุปกรณ์มามั่งเราก็ช่วยกัน2
ครับ
กิโลกว่า
เลยฮะ
รอบหมู่บ้าน 2 กิโลครึ่ง
เลยครับมาที่เห็นเลยคือความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ
ค่ะ ค่ะ
ของคนในชุมชนเหรอครับป้าติง
ค่ะ ทีนี้ก็คนในชุมชนก็ออกมาเห็นความสำคัญแล้วว่าทางนี้ออกมาช่วยเราเต็มตัว
ครับ ครับ
ก็คือขอให้ช่วยหน่อยเพราะว่าปัญหามากมายเหลือเกินตรงนี้
ฮะ
ก็คือ ช่วยผู้สูงอายุมาช่วยกันลอกคลองหน่อยเพราะว่าจะไม่รู้จะไปอาศัยใครแล้ว
ครับ
โอ้มีแต่ผู้สูงอายุ
ก็ให้ผู้สูงอายุ
แม่สาวๆกลุ่มสตรีเราเก่งนะยกมือเราสอฮะ
สาวๆหนุ่มๆเราเห็นใจค่ะ เพราะว่าเราเห็นใจว่าเขาไม่มีเวลา
เรียกว่ากลุ่มแม่บ้านดีกว่าไหม
ครับ
ค่ะแล้วกลุ่มแม่บ้านค่ะ
ดูผู้สูงอายุแล้วหดหู่ และกลุ่มแม่บ้าน
ก็
ครับ
สสพลภูมิก็ประสานให้ทุกอย่าง
ครับ
นะคะพอสสพลภูมิประสานแล้วเรื่องคูคลองก็มาช่วยด้วยของคุณตุ๊กตาและคุณรัชลินก็เข้ามาช่วยด้วยนะคะ
ครับ อ๋อนี่ฮะคลอง
ก็ มาเสริม
หน่วยงาน
ใสสะอาดเลย
กันค่ะ
ครับ
กระทรวงการคลัง
ก็ มารวมกัน
ครับ
ก็คือทางกลุ่มเราก็มีพลังแล้วก็คือต้องช่วยกัน2
ครับ
กิโลครึ่ง
น่าสนใจมากนะเสื้อแบบนี้แหละครับสารวัตรคลองใช่ไหมครับ
2 กิโลครึ่งค่ะ
ครับ
สสฮะผู้พิทักษ์ความสะอาดนะฮะ
สารวัตรคลอง ค่ะค่ะ
ท่านนายกได้ไปตรวจเยี่ยมหลายพื้นที่ครับที่เป็นโครงการของสารวัตรคลองบอกว่า
ครับ
พื้นที่ไหนที่ทำแล้วสะอาด
ครับ
อาจจะเพิ่มเป็นรองผู้กำกับให้ได้
อ่า
<laughs> วันนี้เป็นสารวัตรแล้วถ้าดีอีกจะเป็นผู้กำกับในอนาคตนะครับ
ครับ ครับก็เป็นประโยชน์มากนะคูคลองใสสะอาดดีไหมพี่น้องดีไหม
ค่ะดีค่ะ
ดีนะฮะ
ค่ะ
นี่นะครับก็น้ำใสเลยนะสสครับ
ตอนนี้ก็
ครับ
เห็นเลย
ค่ะตอนนี้ก็น้ำก็รู้สึกว่าจะดีหน่อยนะคะ
เลี้ยงปลาได้ยังตอนนี้
ครับ
ค่ะเพราะปลามีอยู่แล้วนะคะปลามีอยู่แล้วค่ะ
อ๋อปลามีแล้ว นะครับแหมน่าสนใจวันนี้
ปลาเริ่มเข้า
ค่ะ
ก็จะร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันทำความสะอาดอีกวันหนึ่งนะฮะ
ค่ะค่ะก็
ละครับ
ทำมาหลายวันแล้วนะเนี่ย
ครับ ทำมาอย่างต่อเนื่องเลยสสครับ
ทำมาต่อเนื่องเลยนะคะ
ฮะ เลยครับ
ก็โครงการ FML ก็เข้ามาในชุมชน
อ๋อ SML ก็เข้ามาแล้วเหรอครับ
ข องนายกของเรา
ครับ
นายกผู้หญิงของเราเก่งมากเลย
นายกยิ่งลักษณ์เราเก่งมาก
ก็คืองบประมาณลงมาโดยตรงเลย
ครับ
นะคะงบประมาณลงมาโดยตรงอันนี้คือชุมชนจะบริหารกันเองเลย
ครับถูกใจไหมครับ
นะคะ ถูกใจค่ะ
ถูกใจนะครับ
เพราะว่าทำมาเป็น10 จะ20 ปีอยู่แล้วยังไม่ถูกใจเหมือนขนาดนี้เลย
ครับ นี่ฮะ
เพราะว่าโครงการอยากจะให้ลงถึงชุมชนโดยตรง
ครับ
ชุมชนจะได้รับผิดชอบกันเต็มที่เลยว่าโอ้เงินตัวนี้มาจริงๆ
ใช่ฮะ
แก้ไขได้ตรงจุด
จะให้
ครับ
มันจะตรงจุดกันไม่ต้องเถียงกัน
แหม่
อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ
น่าสนใจมาก ครับนโยบาย SML ของท่านนายกยิ่งลักษณ์ลงสู่พื้นที่แล้วปรบมือให้ท่านนายกหน่อยสิครับปรบมือให้ท่านสสพลภูมิด้วยท่านสสพลภูมิเป็นยังไงบ้างฮะสสเอกเราเนี่ยฮะ
FML นี่ ค่ะ สสพลภูมิก็ประสานให้
ครับ
ทุกเรื่องก็โทรไปหาเดือดร้อนอะไรสส
ครับ
ติดต่อให้ทีสสก็ติดต่อให้ประสานให้ทุกเรื่อง
ครับ อืม
งบลงมาตรงเราก็บอกว่าอันนี้ลงมาแล้วนะ
ครับ ครับ
อันนี้ลงมาแล้วนะก็คือให้ชุมชนรู้และให้สสรู้ด้วยแล้วก็ขอบคุณนายกของเราผู้หญิงนะคะ
ครับนี่แหละครับถูกใจมาก ครับ
ก็คือเรารู้ใจกันแล้วว่าเราจะต้องทำอะไรกัน
ครับ
เพราะต้องรับผิดชอบกันลงมือทำแล้วเงินทุกบาททุกสตางค์เราต้องทำให้โปร่งใส
ใช่ครับ ครับ
อันนี้สำคัญมากเลยแล้วเครือข่ายในชุมชนเราก็จะได้รู้เลยว่าอ๋ออันนี้ลงมาจริงเราไม่ได้โกหก
ครับ น่าสนใจสสครับวันนี้พี่น้องในชุมชนจะร่วมกันทำความสะอาดคลอง
ครับ ครับ
นะครับเอาป้าติ่งครับเดี๋ยวลุยเลยเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือนะพี่น้องครับ
วันนี้เรามาร่วมกันพัฒนาคูคลองด้วยกันนะครับ
ครับผมสสด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวร่วมกันทำความสะอาดครับพร้อมไหมครับ
ได้ครับได้เครื่องไม้เครื่องมือพร้อมไหมครับ โอเค อ่ะ
พร้อมนะครับลุยเลยครับ
พร้อมชูมือหน่อยเลย ตักขยะในคลองแล้วดื่มน้ำกันก่อน
ครับใช่ครับ ดื่มน้ำก่อนนะฮะ
นะครับแล้วก็มีข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัดนะฮะ
โอเค
ทำจากอะไรเนี่ยฮะ
อันนี้ก็คือข้าวเหนียว
ครับ
มะพร้าวกล้วยก็ในสวนใบตองก็ในสวน
ใบตองก็ในสวนนี่แหละครับคุณผู้ชม
ค่ะค่ะ
รสชาติเป็นยังไงท่านสสฮะ
ไม่เคยกินอะไรอร่อยขนาดนี้เลยครับ
อร่อยเลยนะฮะ
<laughs>
<laughs> ฝีมือใครครับเนี่ยฝีมือใคร
ฝีมือคนนี้
อ๋อนี่เลยต้องปรบมือให้เลยครับปรบมือหน่อย
อร่อยจริงๆ
เยี่ยมยอด
เดี๋ยว
อร่อยฮะ โอ้โหสวนครัวนี่มีเรียกว่าผักหลากหลายชนิดเลย
ค่ะค่ะ
ฮะ
คืออันนี้พอทำคูคลองเสร็จแล้วก็ปลูกหลากหลายเลยแล้วก็ให้ชาวบ้านออกมาช่วยกัน
ครับ
ต้อง
เดินมาเห็นพริก
ค่ะ
โอ้โห
พริกเอาไปทำส้มตำมาทำ
นี่เราไม่
ค่ะ
กับข้าว
คิดนะครับว่าเรามาลงพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ค่ะ อันนี้สะเดา
นี่ที่นี่กรุงเทพนะฮะ
นี่ที่นี่กรุงเทพนะครับ
ค่ะ อันนี้สะเดาค่ะอันนี้สะเดา
เขตบึงกลุ่มอันนี้สะเดาโอ้ยอดสะเดาอร่อยมากนะป้าติ่ง
ค่ะ ค่ะ อันนี้ตะไคร้ค่ะ อันนี้ตะไคร้ค่ะ
ตะไคร้นะครับคุณผู้ชมนะฮะ
ตะไคร้ค่ะอันนี้ตะไคร้
นี่
นี่น้ำ
นะคะ
นะฮะ
ที่เรากินอะน้ำตะไคร้
น้ำตะไคร้ฮะ
หรือน้ำใบเตย
น้ำใบเตย
อ๋อน้ำใบ
น้ำใบเตย
นะคะ
เตย
ตะไคร้ก็ทำเป็นน้ำตะไคร้ได้
นี่มะละกอ
มะละกอเอาไปทำส้มตำได้ไหมป้าติ่ง
ต้มตำค่ะต้มตำได้ค่ะค่ะ
ส้มตำอร่อยนะฮะ
ของโปรดของหมู่บ้านนี้เลยครับ
แล้วต้ม
แหม
ส้มตำ
ตำแล้วก็สุกแล้วก็
ทานสุกก็ได้นะครับ
ค่ะสุกก็ได้นะคะ
น่าสนใจฮะ
ก็คืออันนี้ก็คือมันสำปะหลัง
โอ้
มันสำปะหลังก็ปลูกได้นะคะ
มีมันสำปะหลังด้วย
มันสำปะหลังด้วย
ครับ
แล้วก็อันนี้ก็ ใบยี่หร่า
ครับ
มะเขือ
โอ้มะเขือ
ทุกอย่างอันนี้ก็คือ
นะฮะ
เวลาเราจัดงานเทิดพระเกียรติอะไรเราก็มีไม่ต้องไปซื้อแล้ว
ครับ อ๋อนี่ฮะพืชผักสมุนไพรหมดเลยนะครับสส
ค่ะ อันนี้ก็คือ ใบยอ
อ๋อใบยอ
ค่ะอันนี้ใบยอ
ครับ
นะคะอันนี้ก็คือข่า อันนี้ข่าเมื่อกี้ที่ถ่ายทำอยู่นะคะข่า
นี่นะเดินมาเนี่ยเป็นเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับสสเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อันนี้ก็คือกะเพรา กะเพราค่ะกะเพรา
อ๋อกะเพราด้วยนะฮะ
ที่สำคัญพี่ปฐมพงศ์
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ปลอดสารพิษครับ
ปลอดสารพิษ
ปลอด
เนี่
ด้วยคุณผู้
สารพิษ
ยแหละครับ
ชมครับ
หมดเลยนะคะ
เป็นเรื่องที่เราควรจะต้องส่งเสริม
ค่ะ
ครับ
และสนับสนุนให้ทุกหมู่บ้านที่มีพื้นที่ว่าง
ครับ
ถ้าทำเป็นเกษตรแบบพอเพียงอย่างเงี้ย
ครับ
มันจะเป็นการลดรายจ่ายให้กับครอบครัวในครัวเรือนต่างๆได้นะครับ
อ๋อ ใช่ครับนะฮะก็
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมกับความสามารถและความตั้งใจของประธานและคณะกรรมการลูกบ้านของ
ครับ
คลองกลุ่มนิเวศครับ
น่าสนใจเป็นกลุ่มชุมชนตัวอย่างที่เข้มแข็งจริงๆนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือมะขาม
น่าสนใจมาก อ๋อมะขามนะฮะ
มะขามทำมะขามเปียกก็ได้หรือจะกิน มะขามสดก็ได้ตามน้ำพริกค่ะมีทุกอย่าง
ครับ นี่ข้างบ้านมีทุกอย่างเลยที่ต้องการนะครับจะทำอาหารมาที่นี่เลยนะฮะถั่วฝักยาวก็มี
นะคะ ค่ะ ร้านนี้ก็ โหระพา
อ๋อโหระพา <laughs> น่าสนใจมากสส
ทุกอย่างนะคะมีทุกอย่าง
ครับ
ที่นี่นะครับเป็นชุมชนตัวอย่างน่าสนใจจริงๆ
ครับ
นะครับเนี่ยริมคลองนี่แหละครับคุณผู้ชมครับนอกจากคลองสวยน้ำใสแล้วมีผักให้ได้รับประทานกันด้วย
ใช่ครับ
น่าสนใจปลอดสารพิษ
พืชผักสวนครัว
ริมคลองต้องบอกว่ามีโอ้โหสวนดอกไม้สวยด้วยสสครับเนี่ย
ครับ เมื่อกี้เราผ่านพื้นที่เกษตรแล้ว
ครับ
อันนี้คือแหล่งสวยงามอีกหนึ่งจุด
ค่ะค่ะ
ครับเป็นพื้นที่ปลูกดอกไม้ใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะค่ะ
ครับที่มาที่ไปเป็นไงครับป้าติ่ง
ก็คือหัวมุมนี้ก็คือดอกไม้คนที่ปลูกนี่ก็ชอบดอกไม้
อือฮึ
แล้วก็บอกว่าอ้าวชอบดอกไม้ก็ปลูกดอกไม้จะได้เป็นโซนๆไปเลย
อ๋อ ครับ มีดอกอะไรบ้างครับ
ครับ
ค่ะ
เนี่ย
ก็มีดอกบานไม่รู้โรยบานชื่น
อื มฮะ
มีหลายหลายอย่าง
มองเข้าไปแล้วสดชื่นมากนะครับสส
อืม
<laughs> ครับ
ก็คืออันนี้เวลาเทศกาลเราก็มาเอาของในสวนของเรา
มีหลากหลายเลย ครับไม่ต้อง
อ๋อ
ค่ะ
ไปซื้อหาตามตลาดนะป้า
ฮ่าฮ่าฮ่า
ครับ
ติ่งนะ
อืม
น่าสนใจสสฮะ
เยี่ยมมากเลยครับ
ครับ
ถือว่าเป็นตัวอย่างที่อยากจะให้ชุมชนหลายๆชุมชน ได้มอง
ครับ
นะครับแล้วก็ปรับพื้นที่ให้เกิดประโยชน์ ป้าติ่งบอกว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ริมคลองแล้วก็เป็นพื้นที่ตาบอด
ครับ อ๋อ
นะครับก็ถือว่าใช้ประโยชน์จากพื้นที่ที่เราคิดว่าไม่มีประโยชน์แล้วนะ
ครับใช่ครับเป็นพื้นที่ว่างเปล่าเนี่ยฮะ
เราก็มาปลูกผักสวนครัว นะครับปลูกดอกไม้
ครับ
นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการประหยัดรายจ่ายของครอบครัวได้
ครับ
ในทางหนึ่งนะครับ
ลดรายจ่ายนะฮะมีเหลือปลูกไว้เยอะก็ขายบ้างได้ไหมครับ
ครับ
ค่ะค่ะตะไคร้นี่ก็จะขายโรงงานเลย
เนี่ย
ไปไหนกันครับ
เพราะเยอะมากเลยค่ะ
อ๋อ <laughs> สารวัตรคลองแล้ว
ตะไคร้
สารวัตร
เนี่ยนะ
อันนี้
คลอง
นี่สารวัตรทอง
ครับ นี่ฮะ
ตะไคร้ก็จะขายโรงงานแล้วก็เอาเงินเข้ากลุ่มในชุมชน
ครับ น่าสนใจ
โอ้
นะคะ
ลดรายจ่ายสร้างรายได้ให้คนในชุมชน
ถูกต้อง ถูกต้อง
ค่ะ
เป็นนโยบายของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเลย
เอ
ค่ะ
ลดรายจ่ายแล้วเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือน
า
ค่ะ
นะครับ
ครับ
ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องพอใจไหมพี่น้องพอใจไหม
ค่ะ
ถูกต้องเลยครับก็ต้องบอกว่าวันนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชุมชนที่นี่นะท่านสสครับนะครับเป็นชุมชนตัวอย่างที่น่าสนใจมากอีกชุมชนหนึ่ง
ครับ อืม ครับ
ในเขตพื้นที่ท่านสสใช่ไหมครับ
ใช่ครับพื้นที่เขตบึงกลุ่ม
ครับผม
ครับ
นะครับต้องขอบคุณป้าติ่งนะครับขอบคุณผู้นำชุมชนทุกท่านขอบคุณนะคร
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครัับ
บ
ท่านพี่น้อง ที่มาจากหลายๆหมู่บ้านหลายๆชุมชนในนามของคณะกรรมการผู้สูงอายุเขตคันนายาวก็ต้องขอแสดงความชื่นชมแสดงความยินดีกับผู้สูงอายุในพื้นที่เขตคันนายาวครับที่เราเองมีสมาชิกของคณะกรรมการชมรมผู้สูงอายุที่มีความเข้มแข็งและก็มีความตั้งใจจริงในการที่จะทำผ้าป่าในวันนี้ซึ่งก็ถือว่าเป็นครั้งที่2นะครับ
ผมตามท่านสสพลภูมิลงพื้นที่มาอีกจุดหนึ่งครับคุณผู้ชมครับจุดนี้อยู่ที่หมู่บ้าน 907,000 อยู่ที่เขตคันนายาวเลยครับสสครับ
ใช่ครับ ครับก็
วันนี้มีกิจกรรมอะไรครับเนี่ย
วันนี้เป็นลักษณะของการทอดผ้าป่าสามัคคีครับ
อ๋อ
เพราะในพื้นที่เขตคันนายาวเรามีชมรมผู้สูงอายุ
ครับ
ทางชมรมเองก็ร่วมกับหลายหลายหมู่บ้านหลายๆชุมชนได้จัดกิจกรรมทอดผ้าป่ากันขึ้นเพื่อจะนำเงินตรงนี้เนี่ยมาเป็นสวัสดิการให้กับผู้สูงอายุครับ
ครับ อ๋อ ครับเป็นอีกชุมชนหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นชุมชนใหญ่ทีเดียวนะฮะที่เนี่ย
ใช่ครับนี่ประธานหมู่บ้านอยู่กับเราครับวันนี้เป็นแม่งานใหญ่ครับในการ
พี่สุภาพสวัสดีพี่สุภาพครับกิจกรรมงานอะไรกันเนี่ย
สวัสดีครับ
อ๋องานของผู้สูงอายุค่ะทำฌาปนกิจศพอะค่ะ
ครับ
ถ้าสมมติว่ามีสมาชิกสมัครเข้ามา60 บาท ปีหนึ่งเราจ่าย 3,500 บาทค่ะ
ครับ
มีแต่เสียอย่างเดียวเพราะพวกเราทำเพื่อการกุศลไม่มีสิ่งตอบแทน
อ๋อนี่ฮะก็ช่วยกันเป็นจิตอาสาร่วมกัน
ค่ะเป็นจิตอาสาร่วมกัน
นะครับในกิจกรรมในชุมชนใช่ไหมครับ
ค่ะรวมกัน12ชุมชนค่ะ
12ชุมชนประชากรเท่าไหร่แล้วที่เนี่ย
ตอนนี้ก็เป็นพันคนแล้วค่ะ
เยอะไหมครับ เป็นพันคนนะสสครับ
เฉพาะหนึ่งที่นะครับ
ครับผม
12ที่ก็
โอ้โหเป็นหมื่น
ประมาณ เป็นหมื่นครับ
<laughs> เยอะทีเดียว
ครับ
นะครับแหมน่าสนใจมากเลย
ก็ นอกจากมีกองทุนของสวัสดิการแล้วเนี่ยทางท่านประธานสุภาพเองในฐานะที่เป็นกรรมการของผู้สูงอายุเนี่ยเขายังขอบคุณรัฐบาลอีกนะครับในฐานะที่มีเบี้ยยังชีพแบบขั้น
ครับ ครับ ครับ
ใช่ขั้น
บันได
ใช่ไหมฮะ
บันไดให้ค่ะขอบคุณมากนะคะที่ ผู้สูงอายุพอใจมากค่ะเพราะว่าแกได้ใช้จ่ายได้มากขึ้นสบายใจขึ้น
ครับ ครับ ครับ
60 ปี600
ค่ะ 60 ปี600 70 ปี 700
ครับ
80 ปี
80 ปีก็800 90 ปี
90 ปี 1,000 บาท
1,000 บาท
1,000 บาทถูกใจผู้
ครับ
ถูกใจไปค่ะ
สูงอายุไหมครับ
คุณรัฐบาล
ถูกใจค่ะ
ถูกใจเลย
ถูกใจรัฐบาลถูกใจนายกยิ่งลักษณ์มาก
ครับก็นี่ขอบคุณนโยบายนายกยิ่งลักษณ์นะครับนโยบายดีๆหลายเรื่องลงสู่พื้นที่ขอบคุณท่านสสพลภูมิสสในพื้นที่ด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณที่
นะครับ
สสคนนี้ไม่ทิ้งประชาชนเลยค่ะ
ครับคิดถึงประชาชนนะฮะแล้วก็ลงพื้นที่มาตลอดเลย
คิดถึงประชาชน ตลอดใกล้ชิด
เป็นขวัญใจ
ฝันใจทุกอย่าง
ครับผมนโยบายหลายๆเรื่องก็กำลังลงสู่พื้นที่ที่นี่เช่น
ค่ะ
ใช่ครับ
เดียวกันเหรอครับสสฮะ
ใช่ครับก็เสียดายครับตรงนี้เนี่ยเป็นหมู่บ้านแต่ไม่ได้ขึ้นตรงกับกรุงเทพมหานคร
อ๋อ
นโยบายหลายนโยบายเนี่ยไม่สามารถลงได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็พยายามที่จะขับเคลื่อนกทมขับเคลื่อนไม่ได้เราก็ขับเคลื่อนด้วยนโยบายของรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับปรุงถนนการดูแลเรื่องสาธารณูปโภคไฟฟ้าส่องสว่างต่างๆ
ครับ ครับ ครับ
หรือว่าการส่งเสริมการออกกำลังกายต่างๆตรงนี้เราดำเนินการทำให้อย่างต่อเนื่องครับ
ครับผมครับ
สสรวมทั้งผู้ที่ยากไร้ด้วย
เลยครับ
ครับ
กิจกรรมภายในเนี่ยค่ะแบบคนแก่ผู้สูงอายุอยากจะไปทำบุญตรงไหนนี่ท่านสสก็เอื้อหม
ครับ
ร่วมกับสก ทุกอย่างบอกได้หมดเลยสกชยดาสกก้อย
อ๋อ ครับสกก้อยสกชยดาวิพัฒน์ภูมิประเทศ
โทรไปไม่มีผิดหวังค่ะทุกเรื่อง
ครับ เข้มแข็งมากนะครับ <laughs>
เข้มแข็งมาก คิดไม่ออกบอกสกกับสส
บอกสสพลภูมิสกก้อยนะครับทันทีเลยครับพี่น้องครับในพื้นที่
ค่ะ ทันทีไม่มีปฏิเสธ
ครับผมเนี่ย
ค่ะ
กิจกรรมข้างในกำลังพระนะท่านกำลังสวดอยู่นะ
พระค่ะ ค่ะกำลังสวดอยู่
ครับผม
แล้วพอพระฉันเพลคนก็เลี้ยงต่อเลย
คุณป้าครับนโยบายท่านนายกยิ่งลักษณ์เป็นยังไงบ้างครับ
โหดีมากเลยค่ะได้รับการดูแลช่วยเหลือกับผู้ยากไร้ได้จริง ๆ เลยค่ะ ท่านสสพลภูมินี่ท่านจะลงมาดูแลพวกเราทุกหมู่บ้านทุกชุมชนของในเขตคันยาว
ผลักดันให้มีชุมชนนะเนาะคุณป้า
แล้ว
ครับ
เนาะ
ก็เป็นผู้ผลักดันให้เกิดชุมชนผู้สูงอายุขึ้นมาเนี่ยค่ะ
ผู้สูงอายุขึ้นมา
ครับ
ได้ทำงานกับท่านมาตั้งแต่สมัยท่านยังเป็นสกเขตคันนายาว
ครับ
ขึ้นมาเป็นสสนะคะ ท่านก็ ใส่ใจกับคนในพื้นที่ดูแลอย่างดี ก็ถือว่าท่านใส่ใจกับทุกๆเรื่องของคนในพื้นที่ค่ะ เป็นทั้งสกสสที่เสมอต้นเสมอปลายกับ ผู้คนในพื้นที่นะคะ